สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับนาฬิกา Vintage Seiko King Quartz หรือว่า เอส คิว นั่นเองนะครับนาฬิกาเรือนนี้มีรหัส Ref ศูนย์แปดห้าสามขีดแปดศูนย์สองห้า นะครับที่กระจกแตกแล้วก็หลุดออกมานะครับ ซึ่งนาฬิกาเรือนนี้นั้นลูกค้าส่งมาให้ทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นั้นเปลี่ยนกระจกให้ใหม่นะครับ และนี่จะเป็นสภาพนาฬิกาเมื่อเปลี่ยนกระจกมานะครับ ก็จะมีความสวยงามยิ่งขึ้นนะครับนาฬิกาหน้าปัดก็จะใสขึ้นนะครับ กลับมาเหมือนใหม่ อีกครั้งและนำมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เสร็จสมบูรณ์พร้อมที่จะส่งงานกลับถึงมือลูกค้านะครับ แล้วก็ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง MODIFY WATCH COMPANY LIMITED นะครับ ไม่ว่านาฬิกาของท่านจะเป็นแบรนด์อะไร เราก็สามารถเซอร์วิสได้ทุกแบรนด์นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ